สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะเป็นพูดถึงเรื่องพระที่ใช้ในการประกวดนะครับซึ่งเป็นงานประกวดพระของมูลที่พลังบุญนะครับโดยที่พระสมเด็จนะครับตอนนี้มีหลายคนติดต่อเข้ามาเยอะมากส่วนใหญ่ก็จะส่งไลน์นะครับเข้ามาถามว่าใช่พระพิมพ์ใหญ่อู่ทองหรือเปล่านะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยขอให้ท่านเนี่ยกลับไปชมนะครับว่าพิมพ์ใหญ่นะครับพุทธศิลป์อู่ทองตอนนี้มีพุทธศิลป์อู่ทองหนึ่ง สอง สามนะครับและคลิปวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่พูดถึงพุทธศิลป์อู่ทองสี่นะครับซึ่งทั้งหมดนั้นนะครับเป็น เรื่องราวนะครับที่อยู่ในมาตรฐาน พี เอส ดี เอ นะครับซึ่งงานประกวดครั้งนี้เนี่ยในมูลที่พลังบุญเนี่ยจะเรียกว่า พี เอส ดี เอ Award นะครับส่วนพระที่ประกวดนะครับก็จะอยู่บนมาตรฐานนะครับ พี เอส ดี เอ นะครับซึ่งมาตรฐาน พี เอส ดี เอ เนี่ยจะใช้เป็นมาตรฐานนะครับในการตรวจสอบรับรองพระเครื่องนะครับซึ่งจะอยู่ในนะครับ ความร่วมมือก็ดีนะครับหรือโดยตัวผมเองนะครับแล้วก็มีทางอาจารย์สุภชัยด้วยนะครับที่ทำด้วยกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ เดี๋ยวจะมีการพูดถึงมาตรฐานนะครับแล้วก็ในการประกวดพระครับในครั้งที่จะถึงนี้นะครับจะเป็นการประกวดที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ แล้วนะครับ โดยกรรมการนะครับเดี๋ยว จะต้องมีเกณฑ์ต่างๆกำหนดทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีการอบรมกรรมการนะครับในการตัดสินพระด้วยนะครับเป็นรุ่นๆเป็นพุทธศิลป์ไปนะครับซึ่งกรรมการเนี่ยจะต้องผ่านการอบรมก่อน โดยมูลนิธิพลังบุญนะครับก็จัดการอบรมให้ความรู้นะครับซึ่งสามารถจะเป็นกรรมการได้เดี๋ยวเราจะมีการนะครับเปิดหลักสูตรนะครับอบรมกรรมการนะครับตัดสินหรือดูพุทธศิลป์พระนะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าพุทธศิลป์นะครับที่เป็นพิมพ์ใหญ่อู่ทองนะครับแบบที่สี่นะครับมีลักษณะอย่างไรครับ นะครับที่เห็นอยู่นี้ครับจะเป็นพุทธศิลป์แบบอู่ทองนะครับและพระเนี่ยก็คือ จะเป็นลักษณะช่องแขนลึกนะครับนี่อีกแบบนะครับปกเนี่ยเป็นลักษณะตัว วี นะครับแต่ว่าช่องแขนเนี่ยลึกใบหน้านะครับลักษณะผลมะตูมพระเกศเป็นลักษณะกรวยจรดซุ้มนะครับ ซุ้มมีลักษณะนะครับก็คือค่อนข้างจะสมมาตรนะครับ แต่ว่าหลายท่านเนี่ยก็จะมีนะเป็นลักษณะพระที่แบบช่องแขนลึกอย่างนี้นะครับ ส่วนลักษณะอื่นนะครับฐานเขียงเนี่ยจะไม่ได้เป็นเฉียงแบบทั้งสองข้างนะครับอันนี้จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งเราจะจัดอยู่ในแบบที่สี่นะครับเป็นอู่ทองแบบที่สี่นะอันนี้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ ใบหน้าจะนูนขึ้นมาครับอกเนี่ยจะนูนออกมาเลยนะครับ บางทีก็ดูเป็นทรงกระบอกนะหรือเป็นตัว วี ใหญ่ให้เห็นอย่างนี้นะครับดูมุมเอานะครับ และช่องแขนเนี่ยจะลึกมากนะครับแบบช่องแขนลึกนะครับ ฐานเขียงเนี่ยไม่ได้เฉียงทั้งคู่นะครับส่วนคมขวานฐานสิงก็จะไม่ได้เป็นลักษณะ ที่ด้านนี้แหลมกว่าปกติครับนี่จะจัดไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเลยนะครับองค์นี้นะครับแต่ให้ท่านดูก็คือลักษณะของช่องแขนลึกนะครับ ซึ่งพระที่เป็นลักษณะนี้เนี่ยเรามีเจอในบ่อน้ำมนต์วัดอินทร์ด้วยนะครับ ส่วนพระเกศนะครับหรือรัศมีนะครับ เนี่ยก็จะมีลักษณะที่จรดซุ้มเป็นหลักนะครับ ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ เราจะเห็นลักษณะมันกรวยไหมครับลงมานะครับ ใบหน้าใหญ่นะครับอกเนี่ยด้วยความที่นูนเนี่ยบางทีก็ดูเป็นทรงกระบอกดูเป็นตัววีแล้วเป็นแบบเป็นแบบช่องแขนลึกนะครับส่วนเข่าเนี่ยด้านขวามือเราซ้ายองค์พระก็จะลักษณะใหญ่ยก มีชายจีวรนะครับชัดเจนอ่ะอย่างองค์นี้เนี่ยเรายังมองเห็น ลักษณะ นะครับฐานแข้งสิงห์คมขวัญ ฐานสิงห์เนี่ยบริเวณนี้ก็มีมุมแหลมขึ้นจริงๆแล้วจะดูเหมือนเรือนะครับซึ่งกลุ่มที่เป็นพิมพ์ ใหญ่สุโขทัยเนี่ยจะไม่ได้เห็นลักษณะในแนวนี้นะครับ อันนี้ลักษณะเนื้อนะครับอย่างองค์นี้เนี่ยก็ มีลักษณะที่เรียกว่า เป็นเนื้อแกร่งนะครับขาวนะครับเนี่ยนะครับ ดูธรรมชาตินะครับ แต่ช่องแขนนี่ลึกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับเป็นแบบอู่ทองสี่นะครับ อู่ทองสี่นะครับสำหรับท่านที่ประกวดใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับดูนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีการอธิบาย นะครับโปรโมชั่นด้วยเพราะเนี่ยพิมพ์ใหญ่อู่ทองครับหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยจะมีคุณลักษณะนะครับที่แตกต่างกันนะครับองค์นี้ก็จะเป็นแบบที่สี่นะครับให้ท่านดูนะครับแล้วก็ดูว่าเอ๊ะ ที่บ้านเนี่ยเรามีลักษณะนี้หรือเปล่านะครับโดย ลักษณะหลักๆก็คือเป็นลักษณะช่องแขนลึกนะครับ บางทีอกอาจจะเป็นลักษณะกระบอกด้วยนะครับ ค่อยๆอัปเดตไปนะเพราะเนี่ยผู้ที่ส่งประกวดครับ อย่างที่บอกว่าเป็นการอนุรักษ์นะครับ พุทธศิลป์ของพระด้วยนะครับ นะครับจากที่ดูไปแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าพระนะครับที่เคยทำคลิปไปทั้งหมดเนี่ยนะครับพิมพ์ใหญ่พุทธศิลป์แบบอู่ทองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตอนนี้มาองค์ที่สี่แล้วเดี๋ยวจะมีกลุ่มที่เป็นพิมพ์พระประธานด้วยนะครับ ซึ่งพิมพ์พระประธานเนี่ยที่พุทธศิลป์อู่ทองเนี่ยก็จะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับหลายท่านอาจจะบอกไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับก็ต้องบอกว่าอันเนี้ย เราจัดนะครับ เราจัดพุทธศิลป์เนี่ยนะครับ ตามนะครับมาตรฐานที่เราได้ทำขึ้นมานะครับคือ พี เอส ดี เอ ซึ่งในมาตรฐานตัวนี้นะครับก็จะเข้าไปอยู่ในกระบวนการ ไอ เอส โอ ด้วยนะครับเพื่อที่จะทำให้พระสมเด็จนะครับมีการจัดกลุ่มจัดหมวดหมู่ง่ายต่อการอนุรักษ์ง่ายต่อการเรียนรู้ซึ่งอันนี้คือสิ่งสำคัญครับที่จะทำให้เผยแพร่ไปสู่ต่างประเทศได้ แล้วก็ในตอนนี้จริงๆมูลที่พลังบุญก็นะครับกำลังจะรวบรวมข้อมูลต่างๆนะครับทั้งทำจัดอบรมด้วยทำข้อมูลการวิจัยด้วยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องราวของพระสมเด็จนะครับเดี๋ยวยังไงเรื่องนี้จะค่อยๆอัปเดตให้ท่านฟังในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ